โอ้ โอ้ย <laughs> โทษได้
เอาใหม่เลย
โอ้ละเนาะ
โอ้ละเนาะ มาห้องงองมาเลย
โอ้ละเนาะ
ว่าเนี่ย เอาเลย เอาเลยครับ
โอ้ละเนาะ เออ เอา โอ้ละเนาะ โลกเอ้ยโลกมีอยู่ในโลกนี้แตกต่างกันไป มีเมืองน้อยเมืองใหญ่หรือเอิ้นว่าประเทศ แบ่งเป็นแดนเป็นเขต เว้ากะบ่คือกัน มีภาษาไผมันต่างกันหลายชาติ มีคนโง่คนฉลาด คนชั่วชาตินี่แฮ่งหลาย จั่งได้มีกฎหมายบ่ให้คนทำชั่ว บ่ให้คนทำผิด ทั้งระบอบคอมมิวนิสต์ประชาธิปไตย นี่ละว่าเห็นตำรวจเมืองไทย เมืองอเมริกา ตำรวจเมืองพม่า กัมพูชา เมืองลาว ตำรวจแหล่ ตำรวจขาว ตำรวจจ่อย ตำรวจอ้วน นั่งสูบยาทวนๆ อยู่นำร้านอาหาร จั่งแม่นสุขสำราญ ข้าราชการยุคใหม่เพิ่นเข้าถึงประชาชน หาล่อสีเมียคนทั้งผู้สาวเด็กน้อย นี่เห็นแล้วอย่าไปปล่อยให้ไปจับมันมา ซุมพวกคนใจหมาใส่เครื่องแบบตำรวจ ไปจับมันทะแม่หมวด เอามาเข้าคุกซา ไปจับมันทะแม่จ่า อย่ารอช้า โอ้ละเนาะ ละเอ้ย สวยแล้ว ละแม่นว่าเด้อนาย ว่าเห็นมาแล้วหัวใจคิดนาย เห็นมาแล้วหัวใจคิดนาย ยุคเมืองไทยขี้ร้ายตำรวจฮ้ายกว่าโจร คล้ายจั่งปล้นตั้งด่านอยู่นำทาง หาเอาเงินสตางค์นำคนทุกข์ยาก เห็นมีมากนำทางตั้งด่าน ซุมตำรวจขี้คร้านย้านโจรหรือใด เมียเสียไพร่ตี้บ่ให้เงินมา จั่งบ่ไปหาจับซุมโจรควยเสียก สูอึดเวียกตี้พากันตั้งด่าน ไผสิผ่านหม่องนี้ต้องใส่หมวกสู่คน แตกจนจนตั้งโต๊ะอยู่แคมทาง ลัดอยู่กลางถนน บ่สนไผว่าฟ้าว หยุดซุมเจ้าเอากุญแจมาก่อน ต้องไปเสีย 200 จั่งเอารถไปแล้ว มันให้เป็นใบสั่งมา จักภาษาอีหยังมนมีปานบา เอาตีนเขียนคือหมามนคือไก่เขีย พวกนี้นิสัยเสีย พวกนี้เก่งแต่เลีย เลียหนอหีหนอแตด เลียเจ้าเลียนาย น่าละอายพี่น้องประชาชน ผิดศีลธรรมกะบ่สน เอากฎหมายเป็นโตตั้ง จังว่าเข็นมานี่ ทีวีออกข่าวเด้อข่าวบาดนี้หัวใจสับสน เห็นเด้อพ่อกะสิได้เห็นบาดนี้ จังว่าเห็นตำรวจแล่นหนีประชาชนสารวนกลับกันสร้างเป็นแนวนี้ พวกหน้าหีอับปีซั่วใหญ่เขาถ่ายคลิปเอาไว้นี่ได้ประจาน ไปหาจับชาวบ้านไล่ที่เขานี่นา ว่ามาตามหมายศาลสันดานมันเว้า เห็นมันจับผู้เฒ่าซุมเจ้าเห็นบ่ มีทั้ง ตชด. กับทั้งพวกหน้าหม้อหัวล้านพ้องกัน เหตุว่านั้นตามเรื่องเป็นมา เว้าเรื่องย่านวัดกันละยาขึ้นศาลส่งฟ้อง ชาวโลกเขากำลังจ้องซุมเจ้าฮู้บ่ ไทยแลนด์เอ้ยกะสร้างวุ่นวายกะดอ ไผสิกล้ามา ปานนั้นว่าให้มาเที่ยวเมืองไทย ปานนั้นว่าให้มาเที่ยวเมืองไทย มาเบิ่งเอาวัฒนธรรมไทยยุคสมัยก้าวหน้า ประเพณีสงกรานต์กะเต้นประนมแก้ผ้า โซ่ท้องโซ่ขาใส่ส่งจำจี โอ้ยอ้ายว่าคือบ่ย่างปาหีให้มันแล้ว สาลาสิใส่สั้นเฮ็ดหยัง นี่เด้อจังเบิ่งเอายามสงกรานต์ ตำรวจเพิ่นรณรงค์ตั้งด่านจับคนกินเหล้า มีเครื่องวัดมาเป่าจับแอลกอฮอล์ เห็นเหล้าขึ้นคอแข็งเบิ่งแล้วโสโครกเป็นตามีเชื้อโรค พ้องขี้เหล้าหากใส่ ซุมพ่อใหญ่เจ้าผู้มักกินเหล้าระวังไว้ดีๆ หามันเป็นคือจังเรื่องนี้ผมได้ยินมา สิไปนากะถืกจับเสียเงินมาแล้ว นี่ว่าแนวผู้เฒ่าเล่าพระอีโนเส้นกะเลยได้เป็นเวรถืกจับย้อนด่าน ย่านขึ้นศาลเลยขอเสียดีๆ เขาเอา 4,000 เป็นจังสันตำรวจเมืองไทย เป็นจังสันตำรวจเมืองไทย มาเบิ่งเอาตามสมัยปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ตำรวจดีละผมก็ชมเชยยอง ตำรวจดีผมขอชมเชยยอง คันเฮ็ดบ่ถูกต้องให้ลาออกซะพี่ ให้ลาออกไปเปิดซ่องขายหี ไปเปิดซ่องกะหรี่ละผมกองศิลป์ผู้นี้กับหมอแคนผู้นี้กับซุมผู้แคนหมอนี่สิไปใช้บริการ บริการสิไปใช้บริการ ว่าสีหน้านวลม่วนไว้ที่ขี้พอดีแล้ว